กราบสวัสดีมิตรแกนแฟนๆ ที่รอและรับฟังทุกท่านนะครับผม มื้อนี้พี่น้องมาพบมาพ้อกับเฮาสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินคือเก่าคือเดิมนะครับผม มื้อนี้เฮาก็จะมีรายการส่งนกคือเก่าแล้วครับผม จะไปกับอาจารย์เจมส์ อาจารย์เจมส์สวัสดีครับผม
ครับ
เฮากำลังจะส่งนกนะครับผม ตัวนี้จะเป็นเจ้าเฟอร์ตินอสนะครับผม ที่ลงคลิปไปให้พี่ให้น้องเฮาได้รับชมนำกันเมื่อวานแหละครับผม พอดีก็มีอาจารย์ทางจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอโพนทราย เพิ่นโทรเข้ามาปิดนะครับผม ส่วนอีกตัวนี้ก็เป็นเจ้าแลมโบกินี่แหละครับผม เจ้าแลมโบกินี่นะครับผม นี่ครับ เจ้าแลมโบกินี่นี่จะไปอำเภอเมืองพล ขอนแก่นแหละครับผม ตัวหนึ่งไปร้อยเอ็ด ตัวหนึ่งไปขอนแก่นนะครับผมอาจารย์ ตัวนี้เป็นแลมโบกินี่นะครับผม ตัวนี้จะเป็นเจ้าเฟอร์ตินอสนะครับผม จวดๆ นะครับ ตัวนี้เป็นนกต่อนะครับผม เจ้าแลมโบกินี่นะครับผม ส่วนเจ้าเฟอร์ตินอสนี่เป็นนกฝึกอยู่นะครับผม ก็ขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับผม ที่สั่งนกเฮาไปเลี้ยงต่อนะครับผมอาจารย์
เพิ่นลง บขส. เนาะ
ตัวใดก็แม่น บขส. อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม หลังจากเฮาส่งนกแล้วนี่ เฮาก็จะเดินทางไปรับนกแล้วครับผม อยู่ที่อำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับผม เป็นนกต่อตัวใหม่แหละครับผม สองตัวนะครับ เดี๋ยวเฮาก็จะอัปเดตให้พี่ให้น้องเฮาได้รับชมนำกันนะครับผม จะต่อนกมานำทางนะครับผม มื้อนี้จะไปรับมาแล้วก็จะต่อมานำทางเลยนะ <laughs> ถ้าบ่มีงานด่วนเข้านะครับผม จะใจเย็นๆ สิต่อเล่นมานำทางให้พี่ให้น้องเฮาได้รับชมนำกันนะครับผม โอเคครับผมพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ที่ใช้บริการสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินนะครับผม ที่สั่งนกเฮาไปเล่นนะครับผม สำหรับอาจารย์ท่านใดที่สั่งคืนไปก็ต้องขอขอบคุณไป ณ โอกาสนี้อีกทีนะครับผม สำหรับงานคืนเฮาก็ยังมีคือเก่านะครับผม รู้สึกว่าจะได้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับผม กับ FC อาจารย์ทุกๆ ท่านนะครับผม ขอบคุณไป ณ อีกทีนะครับผม สำหรับคืนนะครับผม ขอบคุณหลายๆ นะครับผม ที่ไว้ใจสายเซิงให้นะครับผม คืนมันหมานคมๆ นะครับผม ชุด 15 หลักนะครับผม ชุดละ 200 บาทนะครับผม ถ้าอาจารย์สั่งชุดเดียวเฮาจะคิดค่าส่ง 30 บาทนะครับผม ถ้าสองชุดเนี่ยเฮาจะเป็น 400 รวมส่งให้นะครับผม โอเคครับผมพี่น้องอาจารย์ เดี๋ยวเฮาก็จะออกเดินทางเลยนะครับผม แล้วจะอัปเดตให้พี่น้องอาจารย์ได้รับชมนำกันอีกทีนะครับผม แต่ว่านกนี่จะให้แฟนไปส่งให้นะครับผม ผมจะเตรียมนกเตรียมหยังใส่กล่องไว้เรียบร้อย เฮาก็จะออกเดินทางเลย ให้แฟนเอาไปส่งขึ้นรถให้นะครับ ผมจะบ่ได้อัปเดตตอนที่ไปส่งขึ้นรถนะครับผม จะมีเพียงส่ำนี้นะครับผม เพราะว่าทางเฮาจะเดินทางไปรับนกต่อนะครับ โอเคครับผมพี่น้อง เดี๋ยวไปพ้อกันเลยนะครับผม อยู่ที่อำเภอสว่างวีระวงศ์ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม ไปกันได้เลยนะครับผม ครับผมอาจารย์ หลังจากที่เฮาไปส่งนกแล้ว เฮาก็ได้ไปรับตัวเจ้าไหมไทยกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับผม บ่รู้ว่าชื่อเก่าเพิ่นตั้งชื่อหยังนะครับผม มานี่เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นเจ้าไหมไทยนะครับผม นี่ครับ ขนาดเพิ่งมานี่ครับ เพิ่งลงรถมานะครับ โหดครับ โหดตัวนี้ สายโหดครับ เอา คู่เบิ่ง ฟังเสียงเบิ่ง เจ้าไหมไทยนะครับ เดี๋ยวจะพาออกไปป่าเลยนะครับผม อีกจักหน่อยนะครับ รอเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนนะครับผม จะไปเทสอยู่ป่าเบิ่ง จะจวดหรือบ่จวดนะครับผม ฝากพี่น้องติดตามเจ้าไหมไทยนำเลยนะครับผมอาจารย์ โอ้ สายแล่นนะครับผม ผลคู่วิ่งครับ ผลคู่วิ่งคู่ครับผม โอ้ ฮ้ายแฮงครับตัวนี้ ขนาดยังบ่ทันได้ลึงกันเลยครับนี่ เพิ่งมาลงรถเดี๋ยวนี้นะครับผม เพิ่งรับตัวมานะครับ เดี๋ยวไปชมอยู่สนามจริงเลยนะครับผม พู้น พู้นแล้ว คึกจัดครับ คึกจัด เดี๋ยวไปชมผลงานอยู่สนามจริงกันครับผมอาจารย์ ครับผมอาจารย์ เฮากะเดินทางมาฮอดหมายแล้วนะครับผม มีนกเขาขันคู่ใส่กัน ได้ยินอยู่ครับ แต่ว่าบ่ฮู้ยามเฮาใส่นกต่อแล้วจะเป็นแนวใดเนาะ จั่งมาตามมารอลุ้นนำกันนะครับผม ยามนกต่อก็สิขันบ่ขันนะครับ ก็ยังมาใหม่เพิ่งมาถึงนะครับ ไปรับโตมาฮอดก็มาพักอยู่เฮือนประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ แล้วก็พาออกมาหมายเลยนะครับ อยากลองครับ อยากลอง อยากลองของใหม่ มันจะเป็นแนวใดนะครับ มันจะฮ้องบ่ เดี๋ยวก็จะถ่ายคลิปตั้งกล้องให้พี่น้องอาจารย์เฮาได้รับชมนำกันอยู่นะครับ จั่งมารอลุ้นนำกัน มันจะแล่นคู่โพนคู่คือเขาว่าบ่นะครับ มีนกขันหลายอยู่ครับ โอเคครับผมอาจารย์ เดี๋ยวเฮาก็ให้ผมหาหม่องใส่นกเหมาะๆ เดี๋ยวผมจั่งใดเดี๋ยวก็จะอัปเดตให้พี่ให้น้องอาจารย์เฮาได้รับชมนำกันอีกทีนะครับผม โอเคครับ ครับผมอาจารย์ เฮาก็ใส่เจ้าไหมไทยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นี่ล่ะ ต้นเทียม เดี๋ยวมารอลุ้นนำกันนะครับผม ว่าจะมีนกมาหาบ่นะครับ หาหม่องลี้ครับผม หาหม่องลี้ อาจารย์ ใส่นกแล้ว บ่จักฟ้า บ่จักฝนนะครับผม บ่จักลมนะครับผม โอ้ย มืด มืด มืดตึบ มืดตึบ ตึบเข้ามาเลยนะครับ เบิ่งจ้ะ กาก็หลายเพราะกานะครับผม กาก็เพราะกานะครับผม ฝนก็เพราะฝน ฟ้าก็เพราะฟ้า พี่น้องเอ้ย อาจารย์ เจ้าไหมไทยบ่ได้ฉายแววดอกมื้อนี้ ลองจะเข้าครับผม คันท่งบ่คือก็สิเก็บนะครับผมอาจารย์ ฝนไล่ดากนะครับ ฝนไล่ดากครับผมอาจารย์ ฝนไล่ดาก ฝนไล่ดาก ขออนุญาตเก็บนกก่อนนะครับผม เดี๋ยวซอบเบิ่งฝนอีกซะก่อนนะครับผม ออกมาฮอดหมายที่สองแล้วนะครับผมอาจารย์ ค่ำแล้วนะครับ เป็น 5 โมงแล้ว ค่อนแลงครับ ค่อนแลง เดี๋ยวมาลุ้นนำกันนะครับผม เห็นนกบินหลายอยู่นะครับแถวนี้ แต่ว่าคือบ่ได้ยินเสียงขัน มาลุ้นนำกันนะครับผม อาจารย์ กันแท้ก็แป้นๆ เป็นตาใส่ง่ายครับ ได้เห็นลีลาบ่เนาะ เจ้าไหมไทย ถ้ามีนกเข้าร่วมต้นเห็นลีลา ไคอยู่นะครับผมอาจารย์ นะครับ อาศัยต้นเทียมแถวนี้แหละครับ ดึงกันเบิ่ง โอ้ มีนกบินขึ้นสองตัวครับ ไปที่พะวอใช่เนาะ ไปไกล โอเคครับผมอาจารย์ เราจะใส่นี้นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตฟ้าวใส่นกนะครับผม มันจะค่ำก่อนนะครับ บ่มีนกมาหาพอโตนะครับผมอาจารย์ สงสัยอาจารย์เจมส์อยู่ฝั่งทางพุ้นนะครับ น่าจะสงสัยลงนกอาจารย์เจมส์นั่น ได้ยินเสียงคู่เลยครับ เจ้าฟ้าใหม่นะครับผม เรียบร้อยครับ แม่นบ่ เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว เจ้าฟ้าใหม่จัดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปเบิ่งตัวเฉลยเจ้าฟ้าใหม่นำกันนะครับ ครับผม เจ้าฟ้าใหม่จัดแล้วนะครับผม
ครับผม จัดแล้ว
มื้อนี้บ่ค่อยมีเวลานะครับผม ได้ใส่นกแค่สองหลักนะครับผม สองหลักหนึ่งแต้มนะครับผม รอดแห้วคือเก่าแหละครับผม
จัดแล้วครับผม จัดแล้ว
เสียงใดก่อนอาจารย์
เสียงกลางครับผม งามเลยนกมาตัวนี้
ขาใหญ่ดีตัวนะ ขาใหญ่ๆ สั้น
ๆ นกลายดีแฮง หมึกดำปึ๊กเลย
แต่ว่าโตบ่ใหญ่ ครับ เฉลยเจ้าฟ้าใหม่นะครับ ดูตะเขียบทีจิตเลย
ผู้ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม
ตะเขียบทีจิตเลยครับผมอาจารย์ แล้วครับผม สายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินก็สิฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินนี่ด้วยครับผมอาจารย์ ก็ขอบคุณอีกทีนะครับผม สำหรับอาจารย์ท่านใดที่สั่งนกเฮาไปเล่นนะครับ หรือว่าจะสั่งคืนมันหมานนะครับผม ก็ขอขอบบุญขอบคุณเป็น ณ โอกาสนี้อีกทีนะครับผม ก็มื้อนี้ก็สิบ่มีหยังหลายดอกเนาะครับผมอาจารย์ คลิปนกลงหากันก็คือสิบ่ได้เบิ่งดอก เพราะว่าอาจารย์ยังบ่ได้ตั้งกล้องนะครับผม ส่วนเจ้าไหมไทยครับ สองหลักก็เล่นดีครับ แต่บ่มีนกมาหานะครับผม มีแต่ขัน ได้แต่ขันโยนหาอย่างเดียวเลย
มาแบบบ่ได้ตั้งใจพี่น้อง เบรกลากล้อเลย รถนกตีตะไล
มาฉีดยางัวให้เขาอยู่นี่นะครับ ขับรถมาฮอดเห็นนกตีตะไลครับ นี่มันตีตะไลตัวนี้เบรกจอดหนีทันทีนะครับผม กระจายกำลังออก อาจารย์เจมส์ไปทางพี้ ผมไปทางพุ้นนะครับผม แต่ว่าฝั่งที่ผมไปบ่มีนกพอโตนะครับ ก็เลยกินแห้วไปนะครับ
เสียงใหญ่ว่าสิให้พี่น้อง FC เฮาอยู่ โอ้ย
เสียงใหญ่ มีนกเสียงใหญ่นะครับนี่ หวงอยู่ต้นดู่ต้นนี้นะครับผม โกโก โกโกโก โกโก โกโก อย่างนั้น
เดี๋ยวมีตามครับ เดี๋ยวมีตาม
เดี๋ยวจะมาตามให้นะครับผม ถ้าตัวใดมีคารมเป็นตาเลี้ยง เดี๋ยวผมก็จะเอามาแจกคือเก่าแหละครับผม ถ้าเผื่อมีพี่น้องอาจารย์ท่านใดสนใจก็จั่งโทรกิ่งกลางกระแลบแก็บกันเข้ามานะครับผม เดี๋ยวผมจะบอกแหละครับว่าตัวใดเป็นตาเก็บตาเลี้ยง เดี๋ยวผมก็จะบอกผ่านคลิปไปนะครับผม อาจารย์ถ้ามีคนอยากได้ก็จั่งโทรเข้ามาคุยนะครับผม
ฝากถึงพี่น้องเด้อ คุณพ่อสมหวังหั่น เบิ่งติดตามเรื่อยๆเด้อคุณพ่อเด้อ
<laughs>
ฟ้าวจับโทรศัพท์เข้ามาให้มันเร็วเด้อ
โอเคครับผมพี่น้อง ก็สำหรับสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินเฮาก็สิขอลาพี่ลาน้องไป ณ โอกาสนี้ซะก่อนดอกนะครับผม โอเคครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผม ฝากช่องนำด้วยครับผม JM นกเขาใหญ่นะครับผม ถ้าบ่ได้ลงคลิปก็เบิ่งช่องอ้ายไปนำนะครับผม
โอเคครับผม
ครับผม
เดี๋ยวบ๊ายบายครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาจะไปต่อนกให้เบิ่งอีกคือเก่าแล้วครับผม นกป่ากำลังคึกนะครับผม บ๊ายบายครับผมพี่น้อง